อ่ะคราวนี้เราขยับไปที่เรื่องดราม่าของคู่ฮอตนะคะ อย่างฟิล์มธนภัทรและแจมรชตะค่ะ หลังจากที่ได้เปิดขายบัตรเข้าชมในราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะคะ งานนี้ก็เลยถูกทัวร์ลงหนักมากเลยล่ะค่ะ ทำเอาแฟนๆ ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ กับงานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ของคู่ฮอตฟิล์มธนภัทรและแจมรชตะ ที่ก็เปิดขายบัตรเข้าชม ราคาสูงถึง ห้าพัน บาทค่ะ ก็ไม่วายเจอทัวร์ลงนะคะ เกิดดราม่าหนักจนต้องประกาศขอยกเลิกการจัดงาน งานนี้ทั้งสองหนุ่มฟิล์มแจมค่ะ ก็ยอมรับเลยบอกว่าเสียใจกับเรื่องดังกล่าว ก็ไม่คิดว่าจะมีดราม่าซึ่งการจัดงานเนี่ยเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ ส่วนตัวก็รู้สึกเห็นใจกับทุกฝ่าย เพราะว่าเป็นความผิดพลาด แล้วก็ถือเป็นบทเรียนที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อไปอีกด้วยค่ะ
รู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับ คือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทางพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ผมก็ไม่คิดว่าจะออกมาเป็นแบบนั้นผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนที่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับสุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้งทั้งทั้งทุกๆฝ่าย
ขอบคุณทุกทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับ เพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ